อ้าวระวัง
โปรแกรมนี้
อ่ะก็ผ่านกันไปนะครับโชว์กันได้ถือว่าจะได้
เอาอีกแล้วซัดกันอีกแล้วรุ่นนี้ซิงซิงหมวกท้องถิ่นครับเอ้ารุ่นต่อไป วี พี ห้าสิบห้า วี พี ห้าห้าเอารถมาตอนนี้ยังไงครับสิริเศษสิริกรนพคุณพยายามเสือข้างมากับวัชระชนะมูลสิริเศษที่ไหนอยู่ลึกทุกทางเลยที่หนึ่งสิริเศษครับทีมงานช่างกบที่สองวัชระชนะมูลที่สามบริษัททองบ่อโอ้โห
เอ็มคิว
เอาแล้ว ฮะ
เอ็มคิวห้าสิบห้าปีแล้วเข้าไป
ใครอ่ะ
นะครับเอ็มคิวห้าสิบห้าปีแล้วเข้าไป
เออ วี พี ห้าสิบห้าปีรถเข้า ต่อจากห้าสิบห้าปี ซุปเปอร์คัพโครงเดิมของช่างต้อยเอารถออกมาทั้งหมดยี่สิบคัน
สบาย สบายสบายไม่เก่งไปยัง ไม่เก่งนะครับไม่เก่งแปดหนึ่ง กลับมาที่เต็นท์ เขามาถือด้วยครับไม่เก่งแปดหนึ่งนะฮะ ไม่รู้ไปหลงทะเลทะเลอยู่ไหนพบตะบอลด้วย ไม่เก่งแปดหนึ่งนะครับ มาพบตะบอลด้วย
แต่ถ้ารถไม่สู้มีแม่มันไม่ค่อยเชียร์เลยเว้ยเฮ้ย ซุปเปอร์คัพโครงเดิมหมวกรุ่นช่างต้อยสมัครที่ช่างต้อยเอารถออกมาเลยครับตอนนี้ วี ไอ พี เข้าเกตไปแล้ว รุ่นช่างต้อยเอารถมาทั้งหมด
มาลุงช่างต้อยเอารถมาทั้งหมดเลยที่จุดสตาร์ทนะครับ รุ่นนี้เราแจกกันสิบห้าถ้วย
อ้าวใครออกไปหนึ่งคันครับที่หนึ่งยังเป็นสิริเศษครับแข่งกันในรุ่นนี้ ห้ารอบสนามผ่านไปแล้วสาม ผ่านไปแล้วสามขาดอีกสองรอบเท่านั้นเอง กดที่หนึ่งไปนิ่งเลยไม่โหท็อปด้วย ผ่านรอบนี้ไปอยู่อีกหนึ่งรอบครับกับสี่สิบแปดครับตามมาอันดับที่สองทีมงานแม่ยาย่านี่ วิทย์ทองบออันดับที่สองครับ ที่สามวัชระชนะมูลที่สี่ชุติพงศ์ติดพงศ์ที่ห้าถาวกรนายทองเออตั้งแต่เฟซมาชุติพงศ์กูค่อยชั่วหน่อย โอชิบอกเซ็งที่ผายเลยลูกพี่นี่
รุ่นช่างต้อยนะครับเอารถเข้าไปต่อไว้ที่หลังจากสตาร์ทนะครับรุ่นช่างต้อยที่สมัครกันไว้นะฮะ
รอบสุดท้ายน้องสุดท้ายครับถ้าไม่แป๊กซะก่อนผลก็น่าจะเป็นไปตามที่ได้แจ้งไปแล้ว เรียบร้อย อีแม่มึงอย่าได้แต่ตบมือเชียร์เลยคร พักตะมั่งเลยนะพักออกมามั่ง กูนี่เสียงแหบเสียงแห้งหมดแล้ว แต่เจ็บเที่ยวก็หมด เรียบร้อยครับไปรอฟังผลการแข่งขัน อ่าพี่เลี้ยงรับรถบริ